สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ เจ็ด สำหรับแนวทางนะครับผมมา สอง สี่ นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็ เจ็ด สาม สำหรับในรอบปกติมา ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ สามห้า ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้ หนึ่ง กับ สอง สำหรับ หนึ่ง มี หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับ สอง นะครับผม มี สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด และก็ สอง แปด สำหรับตัวกันนะครับผม เจ็ด หก สำหรับเบิ้ลมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ เจ็ด เจ็ด สำหรับ สาม ตัว มี สาม หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สาม และก็ ศูนย์ สอง แปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ